นานแล้วไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัด แต่เมื่อ เดือนกันยายน พ.ศ. 2563 ได้กลับบ้าน ขณะนั่งอยู่ที่ลานหน้าบ้าน บน หน้าบ้านที่เป็นพื้นซีเมนต์ กลับได้เห็นไส้เดือน เลื้อยคลานเข้ามาแล้วก็ ดิ้น ไปดิ้นมาตรงนั้น ด้วยความที่ว่าเห็นมันดิ้นตรงนั้น ก็คิดจะช่วยว่ามันต้องรอด แต่แม่ก็บอกว่าเดือนเนี้ย ไส้เดือนมันจะไปดิ้นตายไง ช่วยมันก็มีประโยชน์เพราะว่ามันเป็นแม่บอกว่ามันเป็นวัฏจักรของมัน ทำให้รู้สึกว่า โอ้ชีวิตมันเป็นเช่นนี้เองเหรอ ผมได้แต่สบตาแม่ แล้วก็มองดูไส้เดือนที่กำลังดิ้นอยู่ตอนปัจจุบันตรงนี้ แล้วก็เพิ่งจะได้ รู้และซาบซึ้งถึงไส้เดือนดิ้นตายเป็นอย่างนี้ และทำให้รู้สึกว่า ถ้าเราเองอ่ะเป็นมนุษย์อ่ะ ถ้าเราดิ้นตายตรงนั้นอ่ะวันสุดท้ายจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ เห็นไส้เดือนดิ้นตาย ตรงนี้ ก็เหมือนสะท้อนภาพแห่งปรัชญาธรรมแห่งชีวิตอ่ะ ไส้เดือนดิ้นตายมนุษย์ดิ้นตายก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก ขอบคุณมากครับ